กลับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ไปทางไหน ทอดตั๊กแตน
ยังไม่หุงเพิ่งจะหุงมาตอนสายไง
โอ้ ตั๊กแตนพี่น้อง
สตอแบ่งๆกันไปกินเด้อสตอเด้อ
ตั๊กแตนโยงโยง
ให้มันเหี่ยวหน่อยมันจะอร่อยไหม
โอ้
สตอ เอา
ช่างทอดตั๊กแตน
ใส่หม้อไว้แล้วก็ ให้มันตกตะกอนแล้วก็เอาตัวที่ใส่เราไปใช้ตัวที่ขุ่นเอาไปทำปุ๋ย เขย่าเขาเรียกไก่เขย่าอ่ะต้องมีฝาปิดอย่างเงี้ยปลาคาบ้าน
คลุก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 
นี่ถ้าเป็นหม้ออย่างเงี้ยมีฝาปิดไหม
เออแล้วก็คลุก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 
หม้อถึงอ่ะเขย่า มันต้องเขย่านะ
เออ
ให้เขย่าหลายอย่างเลย
ใส่ซอส <laughs> มาแล้ว มาแล้วป้าที่บ้านอันใหญ่เลย
มานี่มานี่มานี่
<laughs> อ่ะมาดูวิธีนะมาดูวิธีนั่น
โอ้ตะกแตนดิ้นตะกแตนดิ้น
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไกลไปไหนจอดนี้
ตะกแตนดิ้น
จับเขาจะเต้นดิ้นลูกดิ้น
สมัยที่ยังไม่ได้กินเจก็กินอยู่เด้อตั๊กแตน <laughs> เอาโหโอ้โหดูตาดู
ตายทัวลงแล้วค่อย
ทำให้สวได้คลิป
ทัวลง ทัวลงแล้วค่อยโอ
ทำทุกอย่าง
้
มันไม่ได้ตัวลงลุง
ทำทุกอย่างให้สวได้คลิป
มันไม่ได้มีอะไรเลยแค่
ทัวร์ลงก็ยอม
มันแค่คลุกเอง เออมันไม่ได้อะไร
มันดิ้นหรือเปล่าเนี่ย
มันกระโดดเลย
เมื่อเปรี้ยวบอกทำไม
ลุงเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหมเอาไปเอาหน้าปก
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรอีก
เดี๋ยวอีก สดสด
เอาใหม่เอาใหม่
ต้องสดเอากระโดดกระโดดหมดปาตังกา
โอ้โห โอ้โห
มันจะกระโดดออกมาไหม
อ่ะลุง มันดิ้นอยู่มันดิ้นอยู่
ไม่ได้ยินเว้ย โอ้
มันยังไม่ออกมามืด มาไม่มืด เออหมอนี่
โอ
โอ้เขย่าจน
้
เขย่าจน
เขย่าจนเละ
เขย่าหมด
เละหมด
เอาดูดิชิมดิ
อ่ะลุงพัน
มาหน่วยกล้าตายหน่วยกล้าตาย
เอาที
ลุงพันชิม
่เราขยับนี่เพราะเหตุผลอะไรเนาะนี่
ทำนัว
โอ้ใส่เครื่องปรุง
ให้มันนัว
ให้เครื่องปรุงมันคลุกเคล้ากั้น
โอ เทคนิคใหม่
มันไม่ได้คลิกนิดใหม่มันนานแล้ว
บ่โอ้
ได้หรือเปล่า มันยังมีผงปรุงไงผงปรุงรสปาปริก้ารสบาร์บีคิวรสนู่นนี่นั่นนั่น
อืม เออ
โอ้
เวลาเขาทำเฟรนช์ฟรายนะทอดเฟรนช์ฟราย
เออ
จะคลุก
โอ้มีหลายรสเนาะ
เอามาคลุกเนาะ แล้ว
โอ้ยหอมหอม
เช้านี้ทอดตั๊กแตนนะ
ข้าวเหนียวร้อนๆครับพี่น้อง
ลีลาการคลุกตั๊กแตนนะของลุงช่างสุดฮาอีกแล้ว
ตัว ครับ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 
ลุงพันลองดิลุงพันลองดิ
ครับผมครับผมโอ้ยหายห่วงหายห่วง
ลอง ไปทำดิเจ้าต้องหัดทำนะ
โอ้มีเมนูเด็ดมาแต่เช้าเลยครับวันนี้ครับผม
โอ้โห อืม
มาหมา
บอกลูกซ้ายหรือบอกนั่นมองใดนะ
เออไปแล้วไปแล้วลุงพันธุ์ไปแล้วพี่น้อง
บอกลูกซ้ายหรือบอกมองใดแก้ไขนั่น
<laughs>
ใช่เหรอ
ต้องมีฝาด้วยนะ
เด่นที่เวอร์นั่นดิ
ถ้าไม่มีฝาแล้วเดี๋ยวมันก็
ความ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 
<laughs>
นี่เราก็ตื่นสาย
อ๋อ
มันยังไม่เข้าเนื้อเข้าหนังนะ
เอามานี่แล้วยังเอฟคีบมันบอกมันแก้ไขตัวนี้
เบิ้งคือแบบ
อืมอ่ะเป็นจากไหนอ่ะลุงพันธุ์
เอาพูดตามตรงเนาะเขาจะมันนะครับมันแล้วก็มีรสชาติแบบ
เออเออเออ อ้าว อืม
ครบเครื่องปรุงนะเค็มๆหวานๆเผ็ดๆกรอบ
อ่ะ อืม
อยู่กับคนทอดได้นี่เนาะ
เออ
คนทอดไม่เป็นนี่ไม่ได้เลย
เขาลุงพานเพื่อนพาน
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นพ่อครัว เขาเป็นพ่อครัว
เพื่อพยอง
โอ้ยจังแม่นขี้พญากินเนาะเบิ่งข่อยซิมเบิ่งแน่
จ้า
รู้ไหมว่า
เห็นหน้าตา
โอ้ได้แล้วนี่ลูกมาได้บ้าน
อืม
ได้แล้ว
เห็นหน้าตาพี่นะที่เหมือนจะ
ครับ หายห่วง
มีช้อนเขาเด้อ
ได้ครับ <laughs> อร่อยจริงๆครับพี่น้องแซ่บ
นี่เน้นกลับเยอะ
ก็ถือว่าเป็นอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะแต่
ข้าวไม่ต้องเยอะ
สารบ้านเฮา
ก็
เยอะ
อร่อยไหมเพื่อน
มีไปทั่วแหละแซ่บอหลี
อร่อยไหมเพื่อน
ครับ
ดำดีว่าได้กินได้นี่ฝีมือลุงช่างนี่
ถ้านั้น
ลงเองกับลงทำเองกับมือสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ถ้าป้าไทยบ้านเขย่าไม่เป็นงี้หรอก
โอ้
เห็นแล้วแต่แกทอดอ่ะเห็นแล้ว กลัวพวกเจ้าได้กินตั๊กแตนไม่สุก
อืม
โอ้ยตั๊กแตนก็เข้ามาเบิ่งหลายเด้อตั๊กแตนโยง
แซ่บอหลี
ครบระบอกของพี่แอน
ยัง
หมากินเบิดบ่อน
อันให้มันตายตัวเลย
บ่คันน็อตนะเข่ามันแน่นบ่น่ะ หกเหลี่ยมนะโมจักอีโอ
อันนี้บอก
ต่อนะก็บ่รู้แล้ว
ผู้สั่งมาใหม่
สร้างมาใหม่มันเป็นอันสั้นอันมือถือ อันสร้างมาใหม่ตัวนั้นน่ะมันรุดแล้วยังว่าผมยืนค่อยได้มีหึงเนาะขามันรุด
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ
แรงไปเนี่ย
ไม่ไปกินข้าวนะ
ก่อนละ
โอ้ย
เอ๊ะคอยยานเจ้าโถงบอกค่อยมีทอดโม่
เออ ตัวนี้แหละคุณที่มันอยู่นี่บอกคุณ เขาตรวจตรวจตรวจ เรื่องกับหัวล้านดูนะ
อันนั้น ดำตัวท่ามันแท่น่ะป้าใสนั่นล่ะ
ครับ ชุดสีเพลอสีเขียวแนวที่ไทยบ้านนอกนี่บอก
เขียว เออเหมือนที่ไทยนั่นล่ะ มาเพื่อน
จ้า
โอ้ย่านแต่บ่ได้ลำใส่มาตั้งแต่เช้าเนาะพูดแล้วเนาะเจ้านี่เนาะ
เตรียมพร้อมแล้วลุงพันธุ์เนาะ
<laughs> โอ้แต่แม่นมันพร้อมก็พร้อมโพด
มันอย่างนั้นกินน้ำหนัก
<laughs> โอ้ย
เอาสุยลงม่งเนาะเขาถือไพ่ใช่
จังหน่อยขี้ไข้ก็ติดเชื้อเบิดแล้ว
อย่าพูดนะลูกนะ เมื่อวานนี้แม่หาข้าวให้กินแล้วลักลี่กินข้าวแล้วก็วิ่งหนีน่ะ
เออ รู้จักแน่พี่มืด อย่ามาเหลียวอย่ามาลิ้วเบิ่ง
ไปได้แล้ว
อันนี้บ้างไงเขาไปแล้ว
เอามาลุง
ตายครับ
ลุงเอาอยู่บนนี้
เหมือนสิหันหนีเฮ็ดหยัง นั่นรางวัลที่หนึ่งมาอีกแล้วลูก
อย่าไป
เอาข้าวเหนียวก็บอกเพิ่นนะบอกซื้อก็บอกเพิ่น ก็มาให้โชคให้ลาภผู้ใดมีโชคก็เอาแหละ
ลุงพลมักตัวใดครับ
คนมาเกิด
อ๋อก็ได้แล้วครับงวดนี้
บ่มีบัง
ไม่รู้เลย อ่ะขายามั่ง
มากินข้าว
อะไรครับนี่
คุณเสื้อสีส้มเหรอ
โอ้ค่ะส้มเบิดทุกคน
ส้มเบิด
บอกว่ากำลังเลี่ยง
เจ้าของกระสมเลย
มามามาพี่สิแหกมานให้นี่
ครับ
นั่น
โอ้ยมีผู้ซื้อ
เพื่อขายเลขสุดได้
เฮ้ยขายเลขชุดโอ้ย
สุดจะแหกคือเขา
โอ้ยสุดเท่าไหร่สุดสามใบพุ่นน่ะ
แม่นครับ
อย่าว่าเด้ออย่าว่า
โอ้ยเงินบ่พอครับ โอ้ยแหกบ่ได้แล้ว
แบ่งขายอยู่
แล้วแบ่งขายอยู่บ่
แดง
บ่ได้แบ่งครับ
นี่บ่ได้แบ่ง โอ้ยบ่ได้แบ่งก็บ่ได้แหกมานแล้วครับ
อุตส่าห์สิแหกให้เนาะ
ครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเนาะครับ
ขอบคุณครับ
ขอโทษครับ ครับ ผมว่าจะแหกว่าสิแหกให้จัก ใบนี่นะ
น้องเขาเดียวครับ
เอาเลยครับ
แบ่งอะไรเพื่อน
ไม่ได้แบ่งอะไร
ก็มาทุกมือนะผู้ใดฟันดีมือใดก็ถามหาเลข
มาซุมื้อละ
ครับ
มารอตลอด
ถึงมือฟันดีเขาก็ได้เลขดีเขาก็อยากซื้อ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
คุณมะ ลีพร
วันนี้เราไม่ได้
ที่ให้
ก็มื้อเช้าของลุงช่างและทีมงานนะคะ วันนี้นะคะลุงช่างบอกว่าจะปูกระเบื้องนะคะ ที่ห้องน้องโอมเนาะ นะเดี๋ยวเราก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ จะมีงานรำนะเจ้าภาพมาเองนะเดี๋ยวเรารำเสร็จแล้วเราถึงจะไปทำ ภารกิจนะคะ ที่ห้องใหม่น้องโอมนั่นเองนะคะ
ก็จะหาปลา ใจปลา เพราะว่า ปลามันกินง่าย
นั่นแมวโลดคันว่าปลากินง่ายโลดแมวโลด
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ